สวัสดีครับ ผมชื่อนายสรุตธงศรีนาถชั้นมัธยมศึกษาปีที่4/2วันนี้จะมาแนะนำ วิธีการใช้ห้องสมุด และข้อความปฏิบัติของห้องสมุดนะครับ จะเป็นไงตามกันมาดูนะครับ ตามมากล้อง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  โดยจะมีข้อความปฏิบัติในการใช้ห้องสมุดดังนี้นะครับ โดยเริ่มจากข้อที่1คือการ ถ้าจะขึ้นมาใช้ห้องสมุด ต้องถอดรองเท้าและวางให้เป็นระเบียบนะครับ
เชฟไปห้องสมุดกันไหมรู้ไหมว่าตอนนี้โรงเรียนของเราอ่ะมีห้องสมุดใหม่แล้วนะ
เฮ้ยจริงดินินพาเขาไปดูหน่อย
ได้ได้ได้ อ้าวอินแพนเขาบอกว่าไงไปห้องสมุดกันไหมเขากำลังจะไปพอดีเลยโอ้ยได้สิไปไปไป
เฮ้ย อย่าลืมถอดรองเท้าสินี่มันห้องสมุดนะ
เฮ้ยขอโทษ
โดยกฎข้อที่2ของการใช้ห้องสมุดนะครับ จะมีการนับสถิติของระดับชั้นแต่ละระดับชั้นมาใช้นะครับ
อันนี้คืออะไรเหรออิน
อ๋อ อันเนี้ยเหรอ คือที่นับสถิติของห้องสมุดในแต่ละระดับชั้นไง
แล้วนี้เราต้องใส่ช่องไหนอ่ะ
ใส่ตามระดับชั้นเลย
ข้อที่3นะครับ ทางห้องสมุดจะไม่อนุญาตให้นักเรียนนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมารับประทานนะครับ เพราะอาจจะทำให้หนังสือเสียหายได้ครับ
มีน ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมาทานบนห้องสมุดนะ
โอ้ยขอโทษเราไม่รู้เชฟไปเก็บกัน
โดยข้อที่4นะครับ คือมารยาทในการใช้ห้องสมุด ควรอ่านหนังสือให้เสียงเบาไม่คุยกันเสียงดัง เพื่อให้เกียรติคนที่มาใช้บริการห้องสมุดครับ
你好เชฟ
你好มีน
ถ้าเขาอ่านหนังสือเล่มนี้จบนะเขาคงได้บินไปจีนเลยแหละ
เฮ้ยจริงเหรอ
โอ้
แทน ฮะตัวค่อนข้างเสียงดังมากเลยอะ
เราไปเจอกันดีไหม
ไปสิ
เชฟเอ็งว่าสอบครั้งเนี้ยเขาจะได้คะแนนเท่าไหร่
เชฟเบาๆหน่อยได้ไหมเราอ่านหนังสือไม่รู้เรื่องเลยอ๋อ
อ๋อ ได้
เสียงดังในห้องสมุดนะ
ขอโทษนะ เฮ้ยเชฟเสียงกิ่งไปกินข้าวกัน
นี่นะครับคือตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ คือการใช้ห้องสมุดเราใช้หนังสือแล้ว เราก็ต้องไปเก็บให้เป็นที่ที่เดิมนะครับ
สำหรับตัวหนูนะคะ คิดว่าการที่มีห้องสมุดเนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ เราสามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ด้วยตัวเองเลยนะคะ เพียงแค่เข้ามาในห้องสมุดแห่งนี้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์ในการสื่อสารหรือว่าเทคโนโลยีเลยค่ะ เป็นอะไรที่ดีมากเลยค่ะ
โดยการใช้ห้องสมุดนะครับ เราไม่ควรนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นมารับประทานครับ อาจทำให้หนังสือเสียหายได้ครับผม
ก็จะเข้าไปตักเตือนน้องค่ะ แล้วบอกวิธีการทำอย่างถูกวิธีให้น้องค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการแนะนำห้องสมุดของโรงเรียนของเรา
ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆกดไลค์และคอมเมนต์ให้พวกเราด้วยนะครับ
เชียร์ ขอบคุณค่ะ